มาจ้าวันนี้มาทำข้าวมันไก่จ้า ข้าวมันไก่ใส่หม้อนะจ้า ใส่รสดี ใส่ขมิ้น แล้วก็ใส่มันไก่นะคะ นี่เลยจ้ะ ผักชีมาทำข้าวมันไก่ใส่หม้อนะคะ นี่จ้ะ ข้าวมันไก่ใส่หม้อเปิดฝา มารอมารออีกสักประมาณสิบห้านาทีนะคะ ได้เวลาแล้วจ้า สิบห้านาที โอ้ร้อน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 นี่จ้ะ สุกแล้วนะคะ โอ้ นี่จ้ะ สิบห้านาทีเสร็จแล้วจ้า สุกเรียบร้อยแล้ว ข้าวเหลืองน่ากินเลยจ้ะ นี่จ้ะบ่ทันได้สุก ต่ออีกแป๊บหนึ่ง สิบห้านาทีมาต่ออีกด้วยจ้ะ ต่ออีก ต่ออีกสิบห้านาทีนะคะ มาดูต่อจ้าว่าไก่สุกไหม เมื่อกี้ต่ออีกสิบห้านาทีนะจ้า ไก่สุกแล้วจ้า นี่จ้ะ ไก่สุกแล้ว ถ้าตรงนี้แตกก็หมายถึงไก่สุกหมดแล้วนะจ้า นี่เลยจ้า ไก่สุกแล้ว นี่นี่จ้ะ เอาหม้อหุงข้าวเฮ็ดข้าวมันไก่พี่น้อง รวดเร็วทันใจเห็นบ่จ้ะ ไก่สุกแล้วจ้ะ มาเลยจ้า เสร็จแล้วข้าวมันไก่ในหม้อ ทำน้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุป อันนี้ก็น้ำซุปไก่นะจ้า ถ้าใครอยากไก่เพิ่มก็อยู่ไก่อยู่ในนี้เพิ่มนะจ้า นี่คือน้ำซุป เดี๋ยวน้ำจิ้มทีหลังจ้า นี่ก็น้ำซุป น้ำซุปข้าวมันไก่ อันนี้ก็ซอสด้วยจ้าว่ามีพริกแดง ใส่พริกเขียวเอา มาเด้อจ้า มากินนำกัน อาหารเย็น